รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอปะเหลียน สอง เมษายน นางสาวเรืองวิไลเรืองศรี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน นำบรรณารักษ์และคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมกับกศน.อำเภอย่านตาขาว จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในโครงการ สอง เมษารักการอ่าน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว สาม เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน มอบหมายให้ครูผู้ช่วย เข้าร่วมอบรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของสถานศึกษา สี่ เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ประจำเดือนเมษายน ณ อำเภอปะเหลียน สี่ เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน นำคณะครู ร่วมประชุมชี้แจงการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง สี่ เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน ร่วมพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอปะเหลียน วันที่ ห้า เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน นำคณะครูร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์เนื่องในวันจักรี ณ ตำบลทุ่งยาว สิบสอง เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน นำคณะครู เยี่ยมจุดตรวจด่าน เจ็ด วันอันตราย ให้ความรู้ประชาชนและมอบอาหารน้ำดื่มเพื่อเป็นขวัญกำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ วันที่ สิบแปด เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน มอบหมายให้ครูกศน.เข้าร่วมประชุมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัดตรัง สิบแปด เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน เป็นประธานนำคณะกรรมการประเมินครูผู้ช่วยครั้งที่สองของนางสาวดาริกาเดวิเลาะรอบการประเมินเดือนเมษายน สิบเก้า เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน นำคณะครูร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน การออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ Active Learning สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และรับมอบเกียรติบัตรผลการดำเนินงานที่ดีเยี่ยม วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน ได้เข้าร่วมการสาธิตการออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ Active Learning โดยมีวิทยากรนายวิสุทธิ์คงกัน ครูเชี่ยวชาญเป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ณโรงแรมเรือรัศดา วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน นำบรรณารักษ์และครูกศน.ตำบลปะเหลียน ต้อนรับคณะกรรมการประเมินบ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ เจ็ด บ้านวังเจริญ ยี่สิบแปด เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นคณะกรรมการสถานศึกษาครูและนักศึกษากศน.อำเภอปะเหลียน ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอันดามัน ณ กศน.ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียนมอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบลและครูศูนย์การเรียนชุมชน เร่งประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามเราได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel นะคะ ขอจบการนำเสนอสวัสดีค่ะ